จะไปถ่ายอะไรมันไม่มีเน็ตน่ะโอ้ยนอลูกคอย
หนูใช้โทรศัพท์ถ่ายได้
ไอ้หนุ่มสกลสวัสดีค่ะ เขาอยากถ่ายรูปอยากถ่ายรูปเอา iPad มามันเครื่องใหญ่นะลูก
หนูเอาโทรศัพท์มา
นัวโทรศัพท์มา อ่ะสวัสดีก่อนสวัสดีก่อน สวัสดีก่อนสวัสดีค่ะ ข้างอีหลีเด้โอ้ย
น้องทูน่า เมื่อกี้น้องร้องเรื่องอะไร
นี่นี่เราไปซื้อบัตรก่อน เอาข้างในมันก็สิมีอยู่วะ เดี๋ยวเราอันนี้เป็นครั้งแรกนะคะเนาะที่เรามา เที่ยวนะคะเนาะ นี่นะคะ มีไลออน สิงโตนะคะ พาเด็กมาเที่ยวนะคะวันนี้นะ ไอ้นุ่มมาจับแขนเด็กให้แน่เร็วๆโอ้โหข้างใน ข้างในก็ไม่น่าจะร้อนเท่าไหร่นะ สวนสัตว์ศรีอยุธยา ไลออนปาร์คนะคะเนาะ ซื้อตรงไหนเอ่ย อ่าเด็กสองคนนะคะ
ผู้ใหญ่กี่ท่านคะ
คนหนึ่งค่ะ
ผู้ใหญ่หนึ่งเด็ก
เด็กสอง
น้องคนนี้เหรอคะ
คนนี้กับคนนี้ค่ะ
อันนี้น้องจะเป็นราคาผู้ใหญ่นะคะ
อ๋อได้ค่ะอ่ะเอาพี่ใหม่พี่ใหม่ถือนี้ให้ก่อน
ผู้ใหญ่สองเด็กหนึ่งนะคะ
ค่ะ
นี่อยู่นี่
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
ได้มาจ่ายตังค์ก่อน
เอ้าพี่ใหม่
เบบีนี่กินไหมคะ
มาทางนี้ก็ได้
เราก็ฟรีจ้ะ ไปวิ่งเลย
ยืนอยู่ตรงนั้นละยืนอยู่ตรงนั้นละ อ๋อถ้าเด็กอุ้ยแม่ถ้าเด็กโตนี่คือ
ได้ จะเป็นราคาผู้ใหญ่ค่ะ ถ้าน้องเกินหนึ่งร้อยสี่สิบเซน
อ๋อ อ๋อโอเค
ได้มานี่ก่อน
แต่ถ้าเด็ก
ถ้าเด็กอันนี้เด็ก
เด็กเลยสาม กับเบบีไม่กิน
อันไหนอันไหนของอุ่น
อันเล็กนะห้า
นี่ นี่นี่ของแม่
รอก่อนรอบัตรก่อน
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอ้ ไปเดี๋ยวเราเดินไปนะคะเนาะ ร้อนมาก สวัสดีนะคะ
หนูสั่ง
นี่ <laughs> อะไร ให้ดู นี่นะคะทุกคน บอกนางลงคลิปดูๆเนี่ย อันนี้คงคุยกันนะคะเนาะ อันนี้น่าจะเป็นอของฝากนะคะเนาะ ของฝากของเด็กๆนะคะ นี่นะ ไป บ้านเราเราเข้ามาก่อนเร็ว ร้อนมาก อันนี้นะคะ ก็จะมีน่าจะมีการแสดงด้วยแล้วเนี่ยเนาะ นี่ ภายในโรง น้องไออุ่นขอบคุณค่ะ ไหนน้องอ่ะ จับน้องให้หน่อยเดี๋ยวแม่ไปยืนรอข้างหน้าก่อนเนาะ ลืมหมวกลืมหมวกไว้มีรถมาด้วยทุกคน <laughs> บอกไปสิฟัง ไว้พี่ พี่อ้อมพี่อ้อมมีรถมาพร้อม มาถึงแล้วนะคะ ข้างในเนี่ยเสียงดังน่าจะมีเอ่อการแสดงนะคะอุ้ยทุกคนมีรถมาด้วย นี่มีรถมาด้วย <laughs> นั่งรถมาดีไหม นี่มีรถมาด้วยนะทุกคน โอ้ อุ้ย นี่นะคะมีมีรถมาด้วย ขี่เลยขี่เลยบ่ ไออุ่นอย่าไปใกล้นะคะลูก <laughs> อย่าขี่รถมาเสยวะเนี่ย ไปดูช้างดีกว่าไปดูช้างดีกว่าปะ
ไม่ดูไม้ที่ยังสวยอ่ะ โอ้ย ไม้ที่จะไม้ที่จะ